สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ Paloypapai นะคะ จะพาทุกคนนะคะ ไปถ่ายรูปในธีมทุ่งดอกไม้นะคะ feel เหมือนแบบเขาใหญ่เชียงใหม่ แต่ว่าอยู่ในกรุงเทพนี่เองค่ะ อยู่ที่สวนหลวงรเก้านี่เองนะคะ ทุกคนจะบอกว่าค่าเข้าเนี่ยแค่ท่านละสิบบาทเท่านั้น ดูไปดูกันค่ะทุกคน ไปดูว่าสวยขนาดไหนตามกันมาเลยค่ะ ในสวนหลวงรเก้าเนี่ยนะคะ ทุกคนเขาก็จะมีดอกไม้พืชพันธุ์เนี่ยนานาชนิดมากเลยนะคะ เนี่ยส่วนใหญ่เราเนี่ยก็ไม่ได้รู้จักทั้งหมดนะคะ แต่ว่าจะบอกว่ามันสวยทุกๆแบบทุกๆพื้นที่ทุกๆโซนเลยค่ะทุกคน แล้วก็ตอนถ่ายรูปนอกรอบในงานรับปริญญาของเขาเนี่ยนะคะ ก็มาถ่ายที่นี่เหมือนกันนะ สวยมากค่ะทุกคน นี่ อันนี้ก็จะเป็นแค่น้ำจิ้มนะคะทุกคน เอาละค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อกันเลยค่ะ เราจะพาทุกคนเนี่ยไปดูทุ่งดอกไม้ที่เป็นดอกไม้แบบแน่นๆ ฟูๆ เต็มๆ เวลาถ่ายรูปเนี่ยนะคะ ก็จะได้สวยมันอยู่ในทุ่งดอกไม้ต่างจังหวัดกันเลยล่ะค่ะ อ้อ เกือบลืมบอกเลยค่ะทุกคน ที่สวนหลวงรเก้าเนี่ยนะคะ ทุกคนก็สามารถมาวิ่งออกกำลังกายกันได้ด้วยค่ะ ไปเริ่มต้นกันที่ทุ่งดอกเยอร์บิน่าค่ะ อันนี้ก็จะเป็นน้องดอกม่วงๆเล็กๆนะคะ สวยมาก เดี๋ยวพลอยจะพาทุกคนนะคะ ไปชมโซนด้านในกันนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเขาจัดเป็นธีมทุ่งคอสมอสอยู่นะคะ แต่ว่าจะบอกเลยว่าไม่ได้มีแค่คอสมอสอย่างเดียวนะทุกคน มีอะไรกันบ้างต้องไปติดตามค่ะ นี่เลยเจ้าทุ่งคอสมอสนะคะ เราไปถ่ายตอนพระอาทิตย์กำลังจะตกพอดี จะบอกว่าวิวสวยมากแล้วก็คนเยอะมากเช่นกันค่ะ ประมาณนี้เลย ทุ่งคอสมอสที่นี่นะคะ เขาก็ไม่ได้มีแค่เป็นหย่อมๆเนาะ จริงๆแล้วเนี่ยเขาปลูกไว้เยอะมากเลยค่ะทุกคน แนะนำให้มาก่อนสิ้นเดือนมกราคมนะคะ เพราะว่าตอนที่เขามาเนี่ยน้องก็เริ่มโรยแล้วค่ะ นี่ สำหรับใครที่มาไม่ทันนะคะทุกคน ไม่ต้องกังวลเลยค่ะ สวนหลวงรเก้าเนี่ยเขาก็ยังมีทุ่งดอกไม้อื่นเนี่ยให้เราไปถ่ายรูปอีกนะ เช่นอันนี้ คือมันเหมือนดอกลาเวนเดอร์มากเลยทุกคน แต่ว่าเราไม่รู้ว่ามันคือดอกอะไรนะ มันม่วงแล้วก็มันก็สวยมากเลยค่ะ ใครรู้แนะนำหน่อยนะ แล้วก็นี่จ้าเรือเป็ดในตำนานค่ะ นี่นะคะทุกคนเราก็เดินมาเรื่อยๆ มันก็จะเจอทุ่งดอกไม้เนี่ยไปตลอดเลยค่ะ แล้วก็จริงๆแล้วที่เนี่ยเขาก็จะมีโซนต้นไม้นานาพันธุ์อะไรต่างๆมากมายเลยนะ ก็จะมีพวกกระบองเพชร แล้วก็จะเป็นแบบสวนยุโรปอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายที่จะสามารถเข้าไปถ่ายรูปได้เนาะทุกคน ถ้าทุกคนไม่เหนื่อยซะก่อนเนี่ยก็เดินให้ทั่วนะ จะได้รูปแล้วก็ได้แบบมุมถ่ายรูปเนี่ยเยอะมากๆเลยค่ะ ยังไงก็ฝากช่อง Paloypapai ไว้ด้วยนะคะ ถ้าใครชอบการท่องเที่ยวแนวนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยค่ะ บ๊ายบาย